ชายแดนเนี่ยก็ปรากฏว่าดูเดือด แต่ปรากฏว่ากลางเมือง รามคำแหงเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม มีการจัดงานวันสุดท้าย ของกิจกรรม ที่เรียกว่าประเพณีบุญสารทเดือนสิบปีหกแปด จัดในรามคำแหงนะครับท่านผู้ชม ก็มีทั้งประชาชนนักศึกษา มาร่วมในกิจกรรมซึ่งจัดเมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย เที่ยงคืนเสร็จเสร็จ ตำรวจหัวหมากรับแจ้งเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาทมีผู้บาดเจ็บหลายราย ในมหาลัยรามคำแหงนี่แหละ ตำรวจไปตรวจสอบพบ เหตุการณ์นี้ กู้ชีพเอราวัณป่อเต็กตึงสยามรวมใจ ไปเก็บร่างฮะท่านผู้ชม หมายถึงมีผู้บาดเจ็บประมาณสัก ห้าถึงหก ราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตจากศิลปินนะคะ คนเจ็บ ห้าถึงหก รายสภาพมีแผลถูกมีดแทงเลือดอาบค่ะ กู้ภัยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่ผู้ก่อเหตุพยายามจะอาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีตำรวจก็เลยควบคุมตัววัยรุ่นกลุ่มต้องสงสัย
เพื่อสอบสวนดำเนินคดีค่ะ
นี่ฮะ ขณะที่มีรายงานว่าก่อนจะเกิดเหตุตีกันเนี่ย ขณะนั้น
วง Big Ass กำลังร้องเพลงที่มีชื่อว่าก่อนตายอยู่บนเวทีค่ะ
แล้วก็มีการยั่วยุกันเกิดขึ้นก็คือวัยรุ่นชูนิ้วกลางกันขึ้นมาในจังหวะแล้วก็ตะลุมบอลนี่แหละ นั่นแหละฮะท่านผู้ชม กำลังหลอยเลย เสียงานเลย ท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้กำลังร้องเพลง Big Ass ก่อนตาย แล้วก็ตะลุมบอล หลังเกิดเหตุทะเลาะกันขึ้นวง Big Ass เนี่ย
ที่กำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีอะค่ะ นักร้องนำก็ประกาศหยุดการแสดงทันที
มา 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 เอาพี่น้อง รามคำแหงหยุดเงียบก่อน ชุดนี้รับประกันสามล้านจ่ายมาเลย ชุดนี้จะไปเลยถ่ายรูปให้ทุกคนสามล้าน ถ้าซ่าที่ไหนไอ้ซ่ายาซ่าในร เดี๋ยวเอาไปโรงพักให้หมด ส่วนคนเจ็บส่งโรงพยาบาลไอ้พวกที่มีปัญหาพี่บอกแล้วสามล้านจ่ายมา ถ้าไม่มีตังค์อย่าซ่า คนงานเขา
นี่ฮะนั่นก็คือเสียงเมื่อสักครู่ทีมงานขึ้นไปบนเวทีประกาศ
ประนามกลุ่มคนที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทและประกาศเรียกค่าเสียหายเป็นเงินสามล้านบาทค่ะ
อืม
แล้วก็จะเห็นว่าบรรดาคนที่มาร่วมงานก็ปรบมือ
อ่าภาพเมื่อสักครู่นั่นแหละ อ่านี่เคราะห์ดีไม่มีใครอะไรเป็นอะไรมากกว่านี้ งานนี้ก็เรียกว่าวงแตกแยกย้าย นั่นก็คือผู้บาดเจ็บ รถกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาล ขณะที่ผู้ชมคอนเสิร์ตก็เสียอารมณ์ พากันออกจาก อารามคำแหงไปเนี่ย นี่นะฮะท่านผู้ชม นี่เมื่อคืนนี้หลังเที่ยงคืน
ค่ะ
ชายแดนเขาปะทะกันเผชิญหน้า
เอาพี่น้อง
แม่ กลางเมือง
รามคำแหงหยุด
งานบุญแท้ๆงานบุญเดือนสิบทางใต้มาจัดในรามคำแหง แม่น่าเสียดาย